นี้จะ
สวัสดีครับ
ทดสอบ
รอบนี้จะทดสอบ เจลนะครับ
กับ
ทอง
ปลอม
ปลอม
ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อไดอาร์จิวเวลรี่ครับ
โอเคครับ ชมได้ทางไหนครับ diarjewelry.com
ได้จะ diarjewelry.com นะ
โอเค นี่ทอง อันนี้แอลกอฮอล์ 50% ของ
เอ็มวี
Amway โฆษณาให้เขาหน่อย ถ้าใครจะซื้อ
ใช่
<laughs> เทให้ทั่วเลย
ช่วยเหลือ แน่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 
โอเค แอลกอฮอล์ก็คลุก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 
คุบไป
ไม่ดำนะครับ เราจะทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาที เดี๋ยวเราก็มา
ดูอีกรอบ
พิสูจน์ดูอีกรอบหนึ่ง
คุกคุกคุก คุกคุกไป
โอเคครับ ปิดก่อน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ แอลกอฮอล์ตัวนี้ 70%
เมื่อกี้ฟ้าบอก50
ใช่
คุกไป
กินแล้ว
ตาย
โอเคครับ เจอกันใน 30 นาทีถัดไป โอเค ปิด